The Voice 2024 Presented by Toyota สนับสนุนโดย
ในแววตาทั้งคู่ ไม่รับรู้อะไร เธอคงยังไม่เข้าใจ ว่าฉันไม่ใช่คนเก่า เราคงยังเหมือนเพื่อน หยอกล้อเหมือนวันวาน แต่ฉันคือคนใจสั่น และฉันคือคนหวั่นไหว ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกล กว่าเป็นเพื่อนกัน กลายเป็นคนฝันใฝ่ อยู่ใกล้ๆเธอ กลายเป็นคนที่รอเกอเหมือนหนังสือที่เธอไม่อ่าน ตาคอยมองจ้องอยู่ อยากให้รู้ใจกัน แต่แล้วเธอยังมองผ่าน และฉันก็ยังหวั่นไหว ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกล กว่าเป็นเพื่อนกัน มันแอบมันคิดอะไรไปไกล กว่าเป็นเพื่อนกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 โอ้แนะนำตัวเลยครับ
ผมชื่อสงกรานต์ พรหมจันทร์ครับมาจากจังหวัดระยองครับ
อ๋อตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่บ้างครับ
ก็เป็นนักดนตรีอิสระแล้วก็ ทำสวน แล้วก็เป็นโค้ชฟุตบอลเด็กครับ
สวน โอ้ทำสวนอะไรครับ
โอ้
สวนทุเรียนครับที่บ้านแฟนที่ระยองครับ
อ๋อ
แล้วเคยเอาทุเรียนไปให้เด็กเตะไหมฮะ
ไม่สามารถนะเอาไปให้ทานดีกว่า
เด็กจะกินทุเรียน บางทีลืมเฉียบลืมอ่ะเดี๋ยวลองดอกทุเรียนก่อนลูก
โอ้เมื่อกี้ถือได้ว่าเป็นเพลงของคุณตั้มสมประสงค์ออกเพื่อชีวิตเลยนะเมื่อกี้นี้เป็นสีสันใหม่
ได้อยู่ ครับ ขอบคุณครับ
ผมรู้สึกทุกประโยคที่เขาร้องเลย
จริง
คือสิ่งที่พิเศษของพี่เขาคือ ความจริงใจอะพี่ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือว่าการแสดงออกของพี่คือมัน
ขอบคุณครับ
ผมว่าเราทั้งสี่คนคือสัมผัสได้ว่ามันแบบ มันจริงใจมากๆอันนี้
แต่รู้สึกช้าไปนิดนึงเนาะ
นี่
ไม่ต้องสาธยายอะไรไม่ต้องชื่นชมอะไรคุณอีกแล้วเพราะทุกอย่างเนี่ยมันผ่านเสียงของคุณออกไปบอกทุกๆคน และมันก็จะก้องอยู่ในหัวใจของพวกเขา มาถึงความรู้สึกที่เราคนใดคนหนึ่งจะต้องผิดหวังแล้วล่ะตอนนี้ ได้เวลาเลือกแล้วค่ะ
ผมก็เลือกพี่คิมครับ
นี่